สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนูนาพาไปดูค่ะ เอาลุงมุงกันศาสตร์นะคะ เป็นหลังคากันศาสตร์ หลังคากันศาสตร์เนาะไปดูใกล้ๆสิ เป็นยังไงเป็นยังไงกล้องจะไหวไหม แดดก็มาแล้ว แดดก็มาแล้วนะคะ แดดมาแล้วเด้อเอาไปเห็นหน้าลุงบัดนี่ เอาเห็นหน้าลุงเฮา ซูมเข้าไปนะคะ โอ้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  ลุงอยู่บนหลังคามุงกันศาสตร์จ้า วันนี้งานหลังคามานะคะ มาดูด้านล่าง คนนี้กำลังจะแย่ไข่มดแดงนะคะ นี่เป็นการถ่ายภาพ มิติใหม่ของยูทูบเบอร์บ้านลุงพล มีคนเดียวที่ทำนะคะ ตอนนี้ ก็คือเอสไนโพธินะคะ เอาไม้ไผ่เล็กๆดีขึ้นไป ถ่ายลุง เป็นความพยายามสูงมากเลยนะคะ ประมาณ3 เมตร แต่ก่อนก็มีคุณ กินให้อ้วนรวยเนาะคุณชันชัยกินให้อ้วนรวยนะคะ ก็แต่ว่าเขาซื้อเนาะเขาใช้อุปกรณ์ที่ซื้อ น้องในไม่ต้องซื้อนะคะ ซื้อโทรศัพท์แพงๆอย่างเดียวพอกันสั่นได้ แล้วก็สามารถขึ้นไปถ่ายลุงบนหลังคาได้บนชั้น2ก็ได้ ข้างล่างก็มีป้าแตนขึ้นไป ชั้น2นะคะ เพื่อที่เอาข้าวมาส่งทีมช่างนั่นเอง แต่ลุงยังไม่ลงจากหลังคานะคะ มันเช้าเกินไปไหม ที่ลุงจะกินข้าวเช้า เห็นกระติบข้าวเหนียวแล้ว เห็นกระติบข้าวเหนียวแล้วนะคะทางนี้
เอาคือจอสังกะสีมาตรงเลย
มุมสูงมากๆอ๋อป้าแตนอยู่ข้างบนนะคะ
ครับ
นี่ป้าแตนอยู่ข้างบนค่ะป้าแตนใส่เสื้อสีเขียวพาสเทลนะคะ อยู่ข้างบนเลย
มันพยายามขนาด
เสียวบันได
ค้านเอาตี แม่ป้าต่อยค้านขึ้น
ก็ไอ้นี่เขา
ในใครบาดเสียวก็ค้านขึ้นนะคะ
เขาคงจะทำถาวรได้
มั่นใจแล้ววันนี้
มั้ง เพราะว่าที่ตรงนี้มันเป็นที่
จะโยกนะ
เฉพาะ ที่ปลูกบ้านอยู่หรือเปล่าที่ทำถาวรได้ ในอย่างอื่น
กอดเสาไว้สมมติว่าป้าแตนเกาะเสาเลย
ไอ้นี่เราก็ไม่รู้นะอนาคต เรายังพูดกันไม่ได้นะ ว่า
ลุงเสื้อสีน้ำเงินแอดชัยเสื้อสีดำ
ทำยังไง
พ่อมาต่อยเสื้อสีน้ำตาลนะป้าแตนเสื้อสีเขียวค่ะ
แต่ถ้าเรื่องบ้านของคนพื้นที่เนี่ยเขาคงจะทำถาวรได้นะเขาคงไม่สั่งรื้อแล้วมั้ง
โจ้สีแดงนะคะโจ้สีแดง
นะ
เอาแม่มาต่อยก็
อืม
จับเสาแล้วถ่ายไปด้วยจับเสาไปด้วยนะ
ที่วิชาก็มี บ้านลุง มีห้องเช่าไหม
นี่เป็นบรรยากาศยามเช้า
มีจ้าพี่วิสามีจ้ามี
ป้าแตนมาส่งข้าวนะคะมาส่งข้าวส่งน้ำนะคะเอาน้ำมาแพ็คหนึ่งนะคะ
ถ้าอยากจะไปอยู่
เอากระติบข้าวมาแต่กับข้าวยังไม่รู้นะคะ ว่ากับข้าวมาหรือยัง
โอ้ยมาเลยค่ะมา
ไม่รู้ว่ากับข้าวมาหรือยังนะคะลุงยังอยู่บนหลังคาอยู่ไปต่อค่ะไปดูต่อ
มีกี่
ไปดูลุงต่อนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ทุกท่านที่รับชมในช่องหนูนาพาไปดูจ้า เอาเราเป็น YouTube บ้านลุงพลเราก็ถ่ายลุงพลนี่นะคะ
เป็นแบบไงเป็นกระท่อมรายวันก็มี
เช้านี้งานมุงหลังคาด้วยจ้า
แต่ถ้าเป็นห้องเช่าต้องไปต่างเลย
ขอบคุณที่รับชมในช่องหนูนาพาไปดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องหนูนาพาไปดูเด้อค่ะ มาลุ้นกันนะคะว่าบ้านลุงจะออกมาแนวไหนนะคะ ยังลุ้นต่อไปแล้วก็ลุ้นดูว่าวันนี้โปร TP Skin ผลิตภัณฑ์ลุงพลป้าแตนเป็นเจ้าของนี่จะมีโปรอะไรนะคะ ได้ข่าวแว่วๆว่าเป็นโปรแก้วนะคะ โปรแถมแก้วจ้า มารับชมกันตอนต่อไปค่ะ จะเป็นยังไงเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อกดไลค์ให้แน่กดแชร์นำกดติดตามพร้อมเด้อค่ะหน้าภาพไปดูจ้า สวัสดีค่ะ